Hoy, 23 de enero de 2019, ante Dios
และนี่ก็คือนาทีประวัติศาสตร์ที่ได้กลายเป็นชนวนใหม่ของวิกฤตเวเนซุเอลาเมื่อวันพุธที่ผ่านมาครับ ซึ่งนายฮวน ไกวโด ประธานสมัชชาแห่งชาติที่เพิ่งเข้ามารับตำแหน่งได้ไม่ถึงเดือน ขึ้นเวทีชุมนุมใหญ่ในกรุงการากัส ประกาศต่อหน้าผู้ประท้วงต่อต้านรัฐบาลหลายพันคน สาบานตนเป็นรักษาการประธานาธิบดี
Del Ejecutivo Nacional como el presidente encargado de Venezuela.
โดยอ้างว่าการเลือกตั้งเมื่อปีที่แล้วที่ประธานาธิบดีนิโคลัส มาดูโรชนะขาดลอย และฝ่ายค้านร่วมกันบอยคอตนั้นเป็นโมฆะ ดังนั้นปัจจุบันเวเนซุเอลาจึงไม่มีผู้นำประเทศ และรัฐธรรมนูญกำหนดให้เขาซึ่งเป็นประธานสภารับหน้าที่รักษาการต่อไปครับ ไกวโดระบุครับว่าเขาจะตั้งรัฐบาลรักษาการขึ้นมาครับ และจะเร่งให้มีการเลือกตั้งใหม่ที่บริสุทธิ์ยุติธรรม พร้อมเรียกร้องให้บรรดาผู้บัญชาการกองทัพเลือกอยู่ข้างเดียวกับเขาและสัญญาจะนิรโทษกรรมให้ทั้งหมด แม้กระทั่งตัวของมาดูโรเองด้วยครับ หลังจากนั้นไม่ถึงชั่วโมง ทำเนียบขาวได้ออกแถลงการณ์ของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ยอมรับไกวโดให้เป็นรักษาการผู้นำครับ โดยทรัมป์จะใช้อำนาจทางเศรษฐกิจและการทูตอย่างเต็มที่ เพื่อกดดันให้เวเนซุเอลากลับมาเป็นประชาธิปไตยอีกครั้ง จนถึงขนาดนี้มีกว่า 10 ประเทศแล้วครับที่ออกมารับรองไกวโดตามสหรัฐ ทั้งแคนาดา อังกฤษ เยอรมนี สเปน และบรรดาพันธมิตรในอเมริกาใต้ ไม่ว่าจะเป็นบราซิลที่เพิ่งมีประธานาธิบดีขวาจัดคนแรกในรอบหลายสิบปี โคลอมเบีย ชิลี เปรู อาร์เจนตินา เอกวาดอร์ ปารากวัย ไปจนถึงองค์การนานารัฐอเมริกัน หรือ OAS ที่ปัจจุบันมีสมาชิก 35 ประเทศ รวมถึงเวเนซุเอลาครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้ชื่อของฮวน ไกวโดตกเป็นเป้าสนใจของทั่วโลกทันทีครับ ไกวโดวัยเพียง 35 ปี ถือเป็นนักการเมืองรุ่นใหม่ไฟแรง โดยลูกคนโตจากทั้งหมด 7 คน ที่เกิดในครอบครัวชนชั้นแรงงาน ในรัฐที่ยากจนที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศนี้ ใช้แววสนใจการเมืองมาตั้งแต่วัยรุ่นครับ โดยเป็นแกนนำนักศึกษาต่อต้านอดีตผู้นำฮูโก ชาเวส จากนั้นจึงไปศึกษาต่อในระดับปริญญาโทที่สหรัฐ ในปี 2552 เขาร่วมกับลีโอโปโด โลเปส อดีตแกนนำฝ่ายค้าน ที่ปัจจุบันถูกกักบริเวณในบ้านพัก ก่อตั้งพรรคการเมืองสายกลางซ้าย ป๊อปปูล่าวิล ซึ่งเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อน ไกวโดที่ถูกมองว่าเป็นลูกศิษย์ของโลเปส ได้รับเลือกให้เป็นประธานสมัชชาแห่งชาติ ที่ฝ่ายค้านครองเสียงข้างมาก และเข้ามารวมฝ่ายค้านที่เคยแตกเป็นฝักเป็นฝ่าย ให้สนับสนุนตัวเขาเพียงคนเดียวครับ พัฒนาการในเรื่องนี้จริงๆแล้วอาจมีการวางแผนไว้ล่วงหน้าครับ เห็นได้จากรายงานข่าวของ CNN ที่ออกมาก่อนว่าทรัมป์เตรียมรับรองไกวโด และมีรายงานข่าวว่าไกวโดได้โทรศัพท์คุยกับรองประธานาธิบดีไมค์เพนซ์ถึง 2 ครั้ง ก่อนที่จะประกาศตนเป็นรักษาการผู้นำ และเมื่อประมาณ 2 สัปดาห์ก่อน เขาถูกหน่วยสืบราชการลับควบคุมตัวเป็นเวลาสั้นๆ และได้รับการปล่อยตัวในวันเดียวกันครับ ฝั่งของมาดูโรก็เหมือนเตรียมตัวเอาไว้แล้วครับ ประกาศตัดความสัมพันธ์ทางการทูตกับสหรัฐ และขับไล่นักการทูตทั้งหมดออกนอกประเทศภายใน 72 ชั่วโมง แม้ทั้งสองฝ่ายไม่มีเอกอัครราชทูตประจำอีกประเทศมานานเกือบ 10 ปีแล้ว โดยมาดูโรกล่าวกับผู้สนับสนุนจากระเบียงของทำเนียบประธานาธิบดีว่า เขาจะไม่มีทางยอมแพ้ให้กับรัฐบาลของจักรวรรดิอเมริกา ที่เป็นผู้นำก่อรัฐประหาร เพื่อตั้งประธานาธิบดีหุ่นเชิดที่พวกเขาสามารถควบคุมได้ และหลังจากนั้นเขาได้ประกาศปิดสถานทูตและสถานกงสุลเวเนซุเอลาทั้งหมดในสหรัฐครับ อย่างไรก็ตามรัฐบาลสหรัฐนำโดยรัฐมนตรีต่างประเทศไมค์ปอมเปโอยืนยันจะไม่ถอนนักการทูตออกจากเวเนซุเอลาครับ เพราะมาดูโรไม่ใช่ผู้นำอันชอบธรรมอีกต่อไป และสหรัฐจะยังคงสัมพันธ์ทางการทูตกับเวเนซุเอลาผ่านรัฐบาลของไกวโด ขณะเดียวกันสหรัฐได้สั่งให้เจ้าหน้าที่สถานทูตที่ไม่มีกิจจำเป็นเดินทางออกจากเวเนซุเอลาแล้ว และขอให้พลเมืองสหรัฐพิจารณาเดินทางออกจากเวเนซุเอลาด้วยครับ สาเหตุสำคัญที่ทำให้มาดูโรยังสามารถปกครองประเทศได้ต่อไปในตอนนี้ ก็คือการที่กองทัพยังคงสวามิภักดิ์ต่อตัวเขาครับ โดยพลเอกวลาดิเมียร์ ปาดริโน โลเปส รัฐมนตรีกลาโหมยืนยันว่ากองทัพไม่มีทางยอมรับรัฐบาลคู่ขนาน ที่ถือเป็นความพยายามก่อรัฐประหารต่อประชาธิปไตยครับ นอกจากนี้รัสเซียที่มองเวเนซุเอลาเป็นหนึ่งในพันธมิตรที่สำคัญที่สุดในภูมิภาค ก็ยังคงสนับสนุนมาดูโรอยู่ครับ โดยรัฐบาลมอสโกระบุว่าความเคลื่อนไหวที่นำโดยสหรัฐละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศ และเป็นหนทางที่นำไปสู่การนองเลือด ส่วนจีนที่เป็นผู้ลงทุนรายสำคัญ ยืนกรานไม่สนับสนุนการแทรกแซงใดๆจากภายนอก เช่นเดียวกับประธานาธิบดีเรเจป ไตยิป แอร์โดอันของตุรกี ที่ถึงกับเรียกมาดูโรว่าเป็นน้องชายครับ เห็นแบบนี้ศึกชิงอำนาจระหว่างสองประธานาธิบดีในเวเนซุเอลาคงจะยืดเยื้ออีกสักพักครับ ด้วยเหตุนี้สหรัฐจึงต้องเร่งกดดันมาดูโรทุกวิถีทาง โดยจอห์นโบตันที่ปรึกษาความมั่นคงแห่งชาติเปิดเผยครับ
I think
ว่า
that speaks for itself.
สหรัฐจะเน้นตัดช่องทางที่
What we're focusing on today.
มาดูโร จะสามารถเข้าถึงแหล่งรายได้ต่างๆ โดยเฉพาะจากการส่งออกน้ำมันที่คิดเป็นสัดส่วนกว่า 90% ของการส่งออกทั้งหมด นอกจากนี้ยังมีความเป็นไปได้ที่สหรัฐจะคว่ำบาตรการค้าน้ำมันกับเวเน หรืออาจจะคว่ำบาตรการค้าทั้งหมดหากสถานการณ์บานปลาย ส่วนการใช้กำลังทหารแทรกแซงนั้น ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์บอกครับว่ายังไม่เห็นความจำเป็น แต่ก็ยังไม่ได้ตัดทางเลือกนี้ออกไปครับ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นถึงกับทำให้เลขาธิการสหประชาชาติ
Situation is proving to be worse
อันโตนิโอ
than what science has foreseen.
กูเตเรส ต้องออกมาเรียก ร้องให้ทั้งสองฝ่ายใช้การเจรจา
All of us indicators show that we are moving dramatically
และหลีกเลี่ยงความรุนแรงที่จะนำไปสู่หายนะครับ
into a run.
โดยกล่าว ว่าสิ่งที่เขาเป็นห่วงที่สุด
Council, very important aspects.
คือชีวิตของประชาชนชาวเวเนซุเอลา อย่าลืมนะครับว่าชาวเวเนซุเอลาต้องเจอกับวิกฤตมานานเกือบ 5 ปีแล้ว และนับตั้งแต่ปี 2557 มีชาวเวเนที่ตัดสินใจลี้ภัยออกนอกประเทศแล้วกว่า 3 ล้านคน หรือคิดเป็น 1 ใน 10 ของประชากรทั้งประเทศครับ